สวัสดีครับสวัสดีครับผมผมตีทันเดอร์ครับวันนี้พี่ตีพาทุกท่านมาชมคลิปรอบคันสำหรับเจ้า HONDA CB หกห้าศูนย์ อาร์ ครับรถคันนี้เป็นรถปี สองพันสิบแปด เลขไมล์ หนึ่งหมื่นห้าพัน กิโลเมตรแท้ครับสภาพสวยเหมือนใหม่ป้ายแดงจะสวยแค่ไหนเลขไมล์แท้ไหม มาครับมาชมมาเลยฮะเลขไมล์คันนี้มาครับวิ่งมา หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อยหกสิบเจ็ด กิโลเมตรแท้ครับเรามีเลขไมล์จากลูกค้าให้ดูทุกคันจอเรือนไมล์สวยใสครับคันนี้มีสติ๊กเกอร์กันรอยติดมาให้ด้วยครับฟังก์ชันการใช้งานสามารถใช้ได้ครบทุกฟังก์ชันไฟติดครบทุกดวงแน่นอนมาครับหัวโช้คเดิมสวยครับไม่มีรอยขันรอย service แผงคอบนเดิมสวยครับตุ๊กตาแฮนด์เดิมนะครับฝาปิดรูน็อตอยู่ครบคันนี้มาพร้อมกับชุดกันสะบัดแต่งจาก วาย เอส เอส นะครับพร้อมกับขายึดตรงรุ่นจาก จี ที พี นะฮะมาครับประกับไฟฟ้าเดิมสวยครับตัวสอต่างๆเนี่ยไม่มีเลือนลางเลยครับปลอกแฮนด์เดิมกระจกปลายแฮนด์แต่งเลนส์แต่แสงสีฟ้าครับมือคลัตช์มือเบรกเดิมไม่คดไม่งอครับกระปุกน้ำมันเบรกดูนะครับ ไม่มีรั่วซึมนะครับประกับคันเร่งตัวสอนต่างๆไม่มีเลือนลางแน่นอนครับกุญแจชิปคันนี้ให้มาครบสองดอกฝาครอบถังเดิมน็อตเดิมครับโลโก้ครบฝาถังสวยครับต้องบอกว่ามีรอยเพียงเล็กน้อยเท่านั้นคันนี้มาพร้อมกับครอบถังแต่งลายคาร์บอนครับจาก Traxing นะฮะตัวถังต้องบอกว่าไม่มีบุบและลักยิ้มนะฮะเบาะนั่งเบาะซ้อนนะคงเป็นหนังเดิมครับเดินด้ายสีขาวนะฮะไม่มีขาดไม่มีรูแฟริ่งด้านท้ายเดิมสวยครับไม่มีรอยฮะ ด้านหน้าคันนี้มาพร้อมกับโม่งด้านหน้าแต่งนะฮะลายคาร์บอนครับจาก เค ทู Factory นะครับโคมไฟหน้าเดิมครับนี่ฮะสวยใสเหมือนใหม่แทบไม่มีรอยหินกระบอกโช้คสวยครับ ไม่มีบุบกระแทกด้านหน้าหรือด้านข้างครับบังโคลนหน้าเดิมครับไม่มีรอยขีดข่วนแตกร้าวยางด้านหน้าคันนี้ยังคงเป็นยางเดิมติดรถจากศูนย์นี่คือ หนึ่งหมื่นห้าพัน กิโลเมตรแท้ครับขอบล้อด้านหน้าครับสีทองเดิมครับเป็นสีทองไม่นะครับอมน้ำตาลนะครับไม่มีถลอกไม่มีดุ้งจานเบรกด้านหน้าก็เป็นแค่รอยนะครับกระบอกโช้คด้านล่างนี่ดูครับไม่มีรอยหินรอยล้มรอยสไลด์คาลิปเปอร์เดิมสวยครับและที่สำคัญคันนี้มาพร้อมกับ ชุดนี่ฮะการ์ดหม้อน้ำแต่งนะฮะแล้วก็คอท่อด้านล่างครับไม่มีบุบกระแทกด้านหน้าและด้านข้างนะฮะ Fairing ด้านขวาครับน็อตเดิมครับโลอานี่ครับสติ๊กเกอร์เดิมไม่มีแตกร้าวฝาวาล์วสวยครับไม่เคยเปิดไม่มีรั่วซึมและคราบกาวกันแข้งแต่งครับหรือว่า crash bar เนี่ยจาก เค ทู ครับแข้งเครื่องเดิมสีเดิมครับไม่มีรอยล้มและก็ล้มแปะเฟรมเดิมสวยครับให้ดูนี่ไม่มีรอยถลอกรอยขีดข่วนนะฮะพักเท้าเดิมเซ็นเซอร์ไม่มีแตกหักขาเหยียบเบรกหลังไม่คดไม่งอคันนี้จะคงเป็นท่อเดิมครับมาฟังเสียงท่อนี้กัน นี่อันนี้เป็นท่อเดิมผ่าครับนี่รอบเดินเบานิ่งอัตราเร่ง นี่ครับขึ้นเร็วลงเร็ว รอบเครื่องยนต์นิ่งครับผมอัตราเร่งดีนะครับไม่มีสะดุดแน่นอนสวิงอาร์มด้านขวาต้องบอกว่าคันนี้ ได้ครอบสวิงอาร์มด้านหลังแต่งแต่ตัวสวิงอาร์มจริงเนี่ยไร้ริ้วรอยแน่นอนครับจานเบรกด้านหลังครับมาดูครับเป็นร่องเพียงเล็กน้อยมาพร้อมกับระบบเบรก เอ บี เอส ครับขอบล้อด้านหลังยังคงเป็นสีเดิมครับไม่มีถลอกไม่มีดุ้งยางหลังเดิมติดรถจากศูนย์ตอนนี้สภาพที่ประมาณสัก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ท้ายท่านแต่งครับจาก เอ็ม เอ ดี ครับศูนย์ตรงไม่มีบิดเบี้ยวแน่นอนรถคันนี้ไม่เคยมีอุบัติเหตุใดๆทั้งสิ้นและคันนี้มาจากจังหวัดปทุมธานีครับเรารับซื้อทั่วประเทศมา ฝั่งซ้ายครับนี่ฮะโซลาเตอร์เดิมติดรถจากศูนย์ครับขาวใสเหมือนใหม่นะครับครอบสวิงอาร์มฝั่งซ้ายสวยสวิงอาร์มด้านในก็ไม่มีรอย พักเท้าด้านซ้ายครับเซ็นเซอร์ไม่มีแตกหักคันเกียร์ไม่คดไม่งอครับ crash bar ฝั่งซ้ายจาก เค ทู นี่ไม่มีรอยนะครับแข้งเครื่องฝั่งซ้าย ไม่มีรอยล้มแล้วก็ล้มแปะครับเฟรมเดิมสวย มานี่บอกว่าเราบอกไร้ริ้วรอยนี่สวยมากนะครับ stopper เดิมสติ๊กเกอร์มอกอยู่ครบ นะฮะไฟดิ้งด้านซ้ายน็อตเดิมครับสติ๊กเกอร์เดิมครบไม่มีขีดข่วนแตกร้าวมาหน้าเครื่องฝั่งซ้ายบ้างนี่ฮะแห้งใสเหมือนใหม่ครับตามสไตล์ Thundersuperbike นนทบุรีครับกระบอกโช้คด้านล่างฝั่งซ้ายไม่มีรอยหินรอยล้มมาสไลด์ครับจานเบรกด้านหน้าก็เป็นแค่รอยครับสัมพันธ์กับด้านขวาแล้วก็มาพร้อมกับระบบเบรก เอ บี เอส ด้วยเอาละฮะคันนี้ เราเปิดราคาไว้นี่นี่นี่แสนหกหมื่นเก้าพันบาทเท่านั้นครับดาวเริ่มต้นเพียง เก้าพัน บาท ฟรีค่าจัดไฟแนนซ์ฟรีค่าขนส่งทั่วประเทศฟรีค่าโอนเงินสดลดได้อีก รับได้เธอรถเล็กทุกรุ่นบิ๊กไบค์ทุกรุ่นด้วยถ้าคุณมองหา ซี บี หกห้าศูนย์ อาร์ ราคาเบาๆ สภาพสวยเหมือนใหม่แบบนี้บอกมาบอกเลยว่าคันนี้ตอบโจทย์แน่นอนครับแล้วเจอกัน Thundersuperbike นนทบุรีสวัสดีครับ